ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 9 มกราคม 2568 นะครับ ข่าวดีครับ แจกเงิน 10,000 บาทเฟส 2 ในวันที่ 29 มกราคมนี้ใครได้บ้างนะครับสำหรับคนที่จะได้นั้นนะครับ จะต้องเป็นผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐนะฮะและจะต้องไม่อยู่ในเฟสแรกก็คือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรผู้พิการนะครับ ซึ่งจะต้องมีอายุ 60 ปีขึ้นไปณวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาปี 67 นะครับ แล้วก็รายได้ไม่เกิน 840,000 บาทต่อปีในปีภาษี 2566 นะครับ รวมถึงเงินฝากในบัญชีรวมทุกบัญชีจะต้องไม่เกิน 500,000 บาทณวันที่ 30 มิถุนายน 67 และจะต้องไม่รับสิทธิ์ในเฟสแรกนะครับ รวมถึงไม่อยู่ระหว่างต้องจำโทษคุก และได้ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐที่จะเป็นผู้สูงอายุกลุ่มนี้เท่านั้นนะครับ ที่จะได้รับเงิน 10,000 บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งจะมีการประกาศผลบนแอปทางรัฐในวันที่ 20 ถึง 21 มกราคมนี้ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีเงื่อนไขตามนี้พิมพ์หมายเลข1เข้ามาหน่อยนะเดี๋ยวเราจะมีการตรวจประกาศผลนะครับ แล้วก็ตรวจผลด้วยกัน แล้วก็คุณจะได้รับเงินในวันที่ 29 มกราคมนี้ หากใครก็ตามดูคลิปนี้แล้วยังมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ คอมเมนต์มาถามใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมที่จะกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียนะครับ จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ